ดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาอีกแล้ว แก้วพารวยมาอีกแล้วนะคะ มาอีกแล้ว คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการตามนะคะ อ้าว เมื่อวานเป็นอย่างไรล่ะพี่น้อง สี่สาวน้องนอยของเรานะคะ นอยแรกก็มาสี่นะคะ มาสี่มานี่เลยนะคะ อ่า นี่ นะคะ แล้วก็นอย มาอยู่เด้อ ถ้าใคร ถ้าใครเจาะตามที่หนูนี่นี่นะคะ อ่า นะคะ แล้วก็ ปกติ ปกติมาอะไร มาตรงนี้เหมือนกัน มาหนึ่งศูนย์เน้นๆเลยนะคะ มาหนึ่ง นะคะ แล้วก็ มานะคะ มาหนึ่งเหมือนกันนะคะ มาหนึ่งนะคะ อืม นะคะ เอาจังใดล่ะ พอได้ป่นบอแบบนี้เนาะ อืม นะคะ ก็ประมาณนี้แหละนะทุกคน นะจ๊ะ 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 ถ้าถ้าใครลูกฟันหนึ่งนะ คือได้เด้งเลยล่ะ อันนี้ก็ได้นะคะ นี่ก็ได้ นี่ได้หนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เจาะด้วย แล้วก็วินด้วยนะคะ อืม โอเค ประมาณนี้นะ รอบต่อไปกันเลย รอบต่อไปได้อีหยัง เบิ่งกันเด้อจ้า อุ๊ยอุ๊ยพ่อจ๋าแม่จ๋า ขากล้อง ขากล้องห้างๆ ศูนย์สาม หนึ่งสองเก้านะคะ อ่ะ วิ่งลู่เลยนะคะ นี่ นะคะ เจาะไปเลย ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง สองเก้า หนึ่งสาม ศูนย์สามหนึ่ง อืม วันนี้ตัวเด่นของเขาอยู่แล้วนะคะ วันนี้ ซื้อศูนย์หนึ่งอย่าลืมศูนย์เจ็ด สองเก้าอย่าลืมสองหก เขาชอบมาคู่กันเอาจริงๆทุกคน <laughs> ถ้าใครสังเกตแล้วจะเขาจะมาคู่กันเลยเอาจริงๆนี่นี่เน้นเลยนะคะ เน้นเกือบทุกตัวเอาว่าไปเถอะว่าไปเถอะ เน้นเกือบทุกตัว อืม ประมาณนี้แหละทุกคนนะคะ สี่สาวน้องน้อยของเรานะคะลืมเขียนวันที่อีกแล้วพี่น้อง วันที่ สิบหกเดือนแปดหกหก อืมนะคะ ประมาณนี้ล่ะนะคะ ชอบก็ตามเด้อจ้าไม่ชอบผ่านนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ